คลิปนี้นะคะจะเป็นการฝึกโยคะง่ายๆสำหรับมนุษย์ออฟฟิศที่นั่งอยู่หน้าคอมนานๆนะคะ จะเป็นการคลายความปวดเมื่อยบริเวณช่วงคอบ่าไหล่แล้วก็ไม่ได้ต้องใช้อุปกรณ์ใดๆไม่จำเป็นต้องเป็นปูโยคะแมทนะคะสามารถฝึกได้บนเก้าอี้ทำงานเลยใช้เวลาแค่10นาทีเท่านั้นค่ะเมื่อพร้อมแล้วเรามาเริ่มฝึกกันเลยค่ะ อันดับแรกนะคะให้ผู้ฝึกยื่นมือออกมาแล้วก็กาง5นิ้วออกกว้างๆลักษณะนี้ให้เหมือน active นิ้วทั้งหมดนะคะแล้วก็หมุนข้อมือลงเหมือนเอานิ้วก้อยเข้าหากันแล้วหมุนขึ้นคราวนี้ให้เหมือนเอานิ้วชี้หมุนเข้าหากันค่ะ แล้วหมุนกลับเหมือนเอานิ้วก้อยมาเจอกัน แล้วคืนเอานิ้วชี้มาเจอกัน ทำซ้ำนะคะ นิ้วก้อย แล้วหมุนเอานิ้วชี้แตะ นิ้วก้อย และนิ้วชี้ค่ะ คราวนี้ให้กดข้อมือลงค่ะหลังจากนั้นกดข้อมือลง แล้ววางลงไปที่พื้นนะคะวางลงไปที่พื้นลักษณะเหมือนแบเข้าหาตัวเหยียดแขนทั้งสองข้างตึงนะคะแล้วก็คลายคอบ่าไหล่สบายๆค่อยๆเหมือนกำนิ้วมือค่ะกำคลายกำคลายนิ้วมืออาจจะลักษณะว่ากำนิ้วได้แต่ว่าไม่สุดนะคะหรือว่าอาจจะขยับได้เล็กน้อยก็ไม่เป็นไรแล้วแต่ความตึงของแต่ละคนแล้วก็อาจจะรู้สึกได้ว่าข้อมือทั้งซ้ายขวามันตึงไม่เท่ากัน หลังจากนั้นค่ะเราค่อยๆคลายออกมาอาจจะสะบัดสะบัดขยับมือกันอีกเล็กน้อยนะคะเราจะมาหมุนนิ้วลงมาใหม่ให้เอาฝ่ามือออกมาด้านหน้านะคะแล้ววางลงไปที่พื้น ถ้าใครที่สามารถวางฝ่ามือลงไปได้เต็มวางได้เลยนะคะแล้วก็ให้เหยียดแขนเริ่มจากการเหยียดแขนสองข้างตรงก่อนหลังจากนั้นเราจะเริ่มเอ็กซ์ไซส์กันด้วยคือการยกฝ่ามือค่ะแค่ข้างเดียวนะนิ้วติดอยู่กับพื้นนะคะแล้วสลับกันสองข้างคือใช้การงอข้อศอกนะคะสลับ ซ้ายขวาซ้ายขวา ลักษณะนี้ และค่อยๆคลายมือออกมาค่ะระหว่างพักให้ขยับกำคายกำคายสะบัดข้อมือเหมือนเป็นการรีแลกซ์นิดนึงหลังจากนั้นเราจะเอาหลังมือนะคะทั้งสองข้างมาเจอกันครูเริ่มจากมือข้างขวานะคะยกขึ้นมาแล้วเอื้อมไปจับ เหมือนล็อกไว้ในด้านตรงข้ามค่ะให้หมุนข้อมือเข้าหาตัว แล้วส่งแขนออกไปด้านหน้าบางคนที่ไหล่ติดหรือข้อมือติดมากๆอาจจะยืดได้ไม่สุดก็ไม่เป็นไรนะคะให้แบบค้างไว้เท่าที่ตัวเองทำไหว นะคะแต่ถ้าใครยืดสุดได้ก็ลดลงมาแล้วยืดตัวขึ้นลดไหล่ลงยืดตัวขึ้นเหยียดแขนยาว คลายกลับมาค่ะหมุนมือเข้าหาตัวแล้วคลายออกไปมือก็ยังจะคงล็อกกันอยู่ในลักษณะนี้นะคะหายใจเข้ามือส่งสูงยืดขึ้นไปด้านบนให้แขนสองข้างอยู่ข้างใบหูแล้วประคองมือค่ะยืดตัวสูงจากสี่ข้างขึ้นไปด้านบน หายใจออกลดลงมาหมุนข้อมือเข้ามาหาตัวมือจะยังคงพันเป็นเกลียวในลักษณะนี้แล้วเหยียดออกไปคลายคอบ่าไหล่ เช่นเดียวกันดูลักษณะว่าเราไปไกลได้แค่ไหนบางคนติดอยู่แค่นี้ก็เอาแค่นี้ค่ะไม่ต้องฝืนร่างกายนะคะ แล้วค่อยๆคลายกลับมาหายใจเข้ายืดขึ้นมาด้านบน รอบสุดท้ายค่ะหมุนลงมา แล้วเหยียดไปด้านหน้าคลายคอบ่าไหล่ แล้วคลายกลับมาค่ะ เราจะปลดมือออกนะคะแล้วสลับเปลี่ยนเอาอีกข้างหนึ่งขึ้นมาด้านบนบ้างทำซ้ำเหมือนเดิมค่ะหมุนมือเข้าหาตัว แล้วเหยียดออกไปลดไหล่ลงยืดตัวขึ้นจะรู้สึกตึงๆข้อมือไม่เหมือนกันนะคะบางทีทำสองข้างอีกข้างหนึ่งอาจจะตึงกว่า กลับเข้ามาหายใจเข้าวาดขึ้น หายใจออกลดลงหรือว่าถ้าใครแบบยังงงกับมืออยู่ก็อาจจะ ทำแค่มือยังไม่ต้องรวบควบกับลมหายใจก็ได้ค่ะ กลับเข้ามาหายใจเข้า และหายใจออกผ่อนลง แล้วหมุนกลับออกมาค่ะข้างตรงกลางปลดมือคลายออก หลังจากนั้นเดี๋ยวเราจะย้ายมาช่วงบริเวณต้นคอบ้างนะคะให้ใช้มือทั้งสองข้างค่ะแตะไว้ที่ท้ายทอย อาจจะหลังศีรษะนิดนึงก็ได้แล้วหายใจเข้ากางศอกออกกว้างเหมือนทิ้งข้อศอกไปด้านหลังเชยคางขึ้นรู้สึกคางตึงๆแล้วหายใจออกค่ะทิ้งศีรษะลงหุบข้อศอกลงมาข้อศอกชี้ลงขึ้น หายใจเข้าค่ะยกอกขึ้นเชยคางขึ้นไปด้านบนทิ้งข้อศอกไปด้านหลัง อาจจะรู้สึกบางทีสะบักสองข้างด้านหลังหมุนๆเข้าหากันนะคะ แล้วหายใจออกลดลง ครั้งสุดท้ายค่ะหายใจเข้า และหายใจออก รอบนี้นะคะให้ ก้มศีรษะค้างไว้แล้วก็ข้อศอกชี้ลงพื้น และเรานะคะจะ อย่าหันศีรษะไปทางขวาช้าๆทั้งที่ก้มหน้าอยู่นะคะแต่ตัวไม่เอี้ยวค่อยๆเอนไปแต่ศีรษะ ลักษณะคล้ายๆเหมือนหันไปมองเข่าทางด้านขวา แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ แล้วค่อยๆย้ายไปทางซ้ายบ้าง และกลับมาตรงกลาง ไปทางขวาเบาๆ กลับ แล้วย้ายไปทางซ้ายช้าๆในทางที่ยังก้มหน้าอยู่แต่เอนศีรษะลักษณะเหมือนมองไปเข่าขวา แล้วกลับมาตรงกลางค่ะ หายใจเข้าค่ะเงยหน้าขึ้นอีกหนึ่งรอบกางศอกออกขึ้นไปด้านบน หายใจออกโน้มศีรษะลงมาค่ะข้อศอกชี้พื้นเหมือนเดิมแต่รอบนี้นะคะเราเป็นข้อศอกชี้ลงด้านล่างแต่เราหันเอี้ยวตัวไปทางขวา ลักษณะ ข้อศอกทั้งสองข้างนะคะชี้ไปทางเข่าขวา กลับมาตรงกลาง ไปทางซ้ายบ้าง เอี้ยวตัวแบบก้มหน้านะคะ กลับมาตรงกลางไปทางขวาอีกหนึ่งรอบ หายใจเป็นปกติต่อเนื่องนะคะกลับแล้วซ้าย กลับมาตรงกลางค่ะแล้วหายใจเข้าเชยคางขึ้นมาหลังจากนั้นค่ะย้ายมือทั้งสองข้างมาด้านหน้าใช้นิ้วโป้งนะคะเรายังคงมือประสานกันอยู่แล้วก็ใช้นิ้วโป้งรองไว้ใต้คางใช้ นิ้วโป้งค่ะเชยคางขึ้นไปด้านบนถ้าใครที่สามารถทำได้อาจจะใช้ข้อศอกนะคะหนีบติดกันไว้ด้วย แล้วเชยคางขึ้นไป แล้วคลายทำซ้ำอีกหนึ่งรอบค่ะศอกหนีบติดไว้อาจจะเม้มปากก็ได้นะคะแล้วเชยคางขึ้นไป แล้วคลายกลับมาค่ะหลังจากนั้นค่ะเราจะวาดมือส่งสูงขึ้นไปด้านบนแล้วให้เอามือแตะข้อศอกด้านตรงข้ามไว้ค่ะพยายามให้แขนเนี่ยอยู่ข้างใบหูยืดตัวหลังตรงขึ้นมาหายใจเข้าลึกหายใจออกเอนไปทางด้านขวาก่อน เอนไปเท่าที่รู้สึกว่าหายใจได้สะดวกสบายดีนะคะแล้วกลับมาตรงกลาง เอนไปซ้ายบ้าง กลับมาตรงกลาง คราวนี้เอนไปขวาค่ะ เราให้เหมือนคว่ำตัวมองทางด้านขวา แล้วเปิดศอกข้างซ้ายขึ้นมองขึ้นไปด้านบน แล้วคว่ำตัวลงมาใหม่ หายใจเข้าขึ้นไปด้านบน ทำซ้ำ คว่ำลง แล้วหายใจเข้าขึ้น แล้วดึงตัวกลับมาค่ะ สลับไปทางด้านซ้าย คว่ำตัว หายใจเข้าขึ้นเปิดอกมองลอดใต้ท้องแขนขึ้นไปด้านบน คว่ำตัวลงมา แล้วหายใจเข้าขึ้น รอบสุดท้ายนะคะคว่ำตัว หายใจเข้าขึ้นมา แล้วดึงตัวกลับมาค่ะเราพักแขนกันเล็กน้อยส่งแขนสูงแล้วคลายลงมาก่อนอาจจะขยับไหล่นะคะให้แบบรีแลกซ์รีแลกซ์นิดนึง เราจะยกแขนสูงขึ้นมาใหม่อีกรอบหนึ่งค่ะจับข้อศอกด้านตรงข้ามยกอกขึ้นหายใจเข้าลึกหายใจออกเราเอนไปทางด้านขวาอีกหนึ่งรอบรอบนี้นะคะคว่ำตัวมองพื้นด้านขวาและให้แขนสองข้างขนานกันย้ายค่ะค่อยๆวาดมาทางซ้ายเราเปิดขึ้นทางด้านซ้ายหายใจเข้าดึงตัวกลับมาทำซ้ำค่ะลงไปทางขวา คว่ำตัวมองเราค่อยๆวาดมา หายใจเข้าขึ้น เราดึงกลับ อีกหนึ่งรอบลงไปทางด้านซ้ายลงไปทางด้านขวาคว่ำตัวแล้วค่อยๆหมุน เราเปิดขึ้น แล้วกลับมา ส่งแขนสูงคลายไหล่ก่อนหนึ่งรอบขยับขยับขยับ เราจะทำ reverse นะคะทางด้านซ้ายบางหายใจเข้าวาดมือขึ้นข้อศอกแตะ แล้วผ่อนลงทางด้านข้างซ้ายค่ะ คว่ำตัวมองพื้นและให้ข้อศอกนะคะทั้งสองข้างขนานกันย้ายมาฝั่งขวา เราเปิดขึ้นหายใจเข้าดึงตัวกลับมา ไปทางด้านซ้ายคว่ำตัวมองพื้นแล้วหมุนรอบ เราขึ้น แล้วดึงกลับครั้งสุดท้ายค่ะลงไปทางด้านซ้ายคว่ำตัวมองพื้นแล้วหมุน เราเปิดขึ้น แล้วดึงกลับมาค่ะมือส่งสูงขึ้นไปด้านบนค่อยๆคลายไหล่ คราวนี้เราจะใช้มือข้างขวานะคะเอื้อมมาเหมือนคล้ายๆเหมือนคาดผมเอื้อมมาแตะหูข้างซ้ายแล้วค่อยๆเอนศีรษะลงฝั่งขวาลดไหล่ขวาห่างไปหูไว้นะคะมือซ้ายที่แตะพื้นลองไต่ให้ไกลขึ้น อยู่ตรงนี้สักครู่ค่ะ อีก3 2และ1แล้วคลายกลับมาจากข้างหูนะคะเฉียงเฉียงให้เหมือนทิศทางข้อศอกตรงกับหัวเข่าแล้วก้มเฉียงเฉียงลงบ้าง อีก3 2และ1คลายค่ะสลับเปลี่ยนข้างลดมือขวาแตะนะคะมือซ้ายข้ามมาจับใบหูขวาแล้วค่อยๆเอนศีรษะลงช้าๆ และคลายกลับมาค่ะจากใบหูนะคะเฉียงเป็นด้านหลังหายใจเข้าลึกและหายใจออกข้อศอกเหมือนจะเอาไปแตะเข่า3 2และ1ค่ะคลายกลับมา คราวนี้เราส่งมือนะคะไปด้านหลังประสานกันไว้ประกบนิ้วมือนะคะแต่วาดไปด้านหลังนะแล้วยักไหล่ขึ้นค่ะหมุนเปิดหัวไหล่ไปด้านหลัง หมุนเปิดหัวไหล่ไปด้านหลัง หลังจากนั้นค่ะให้ย้ายกำปั้นที่อยู่ด้านหลังนะคะมาวางตรงเอวข้างขวา ตรงเอวข้างขวาแล้วให้หันศอกข้างขวาค่ะไปด้านหลังชี้ศอกไปด้านหลังหันศีรษะไปฝั่งซ้าย ค่อยๆคลายหน้าตรงกลับมาค่ะสลับย้ายเปลี่ยนฝั่งค่ะย้ายมือกำปั้นทั้งสองข้างมาวางตรงเอวฝั่งซ้ายบ้างข้อศอกซ้ายนะคะหมุนเปิดไปด้านหลังหันศีรษะไปทางด้านขวา แล้วคลายกลับมาตรงกลางค่ะค่อยๆคลายมือออกค่ะแล้วคลายขยับคลายมือคลายหัวไหล่ ครูก็หวังว่าโยคะง่ายๆสั้นๆแบบนี้นะคะจะทำให้ผู้ฝึกรู้สึกสบายตัวคลายความเมื่อยจากคอบ่าไหล่ที่เกิดจากอาการออฟฟิศซินโดรมเบื้องต้นได้นะคะขอให้ผู้ฝึกทุกคนมีสุขภาพร่างกายและจิตใจแข็งแรงและกลับมาฝึกกันใหม่ในคลิปต่อๆไปขอบคุณค่ะ